Pearypie Make Up Artist จากลอนดอน
สวัสดีค่ะ Pearypie นะคะอมตาจิตตเสนีค่ะ ตอนนี้อายุ 24 ก็เพิ่งเรียนจบโทมาหมาดๆนะคะ กลับมาเมืองไทยได้ประมาณ 4 เดือนแล้วค่ะ
Last summer when I came up to stay with my
ด้วยส่วนตัวแล้วแพรชอบแต่งหน้าอยู่แล้วค่ะ แล้วเหมือนกับพอมีโปรเจกต์กับเพื่อนนี้แพรก็จะขอเสนอไปเป็น makeup artist แล้วจนมาวันหนึ่งว่า เอ้ย เราเรียนจบโทแล้ว แพรก็เลยต้องหาเหมือนกับว่าหางานทำอะไรเงี้ย ก็เลยติดต่อกับ makeup artist ท่านหนึ่ง เขาก็เลยให้โอกาสนั้นไปทำ London Fashion Week ค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจมากที่ได้เป็นคนไทยคนหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในงานนั้นค่ะ การดูแลผิวพรรณของแพรคืออย่างแรกเลยคือแพรจะไม่เคยนอนพร้อมมีเครื่องสำอางบนหน้า คือต้องล้างให้หมดจด แล้วก็ก่อนนอนเนี่ยแพรจะดื่ม Vita พรุนเข้มข้นค่ะ เพื่อจะได้ตื่นมาตอนเช้าผิวพรรณจะได้สวยงาม
ชมพู่ Fashion Icon แถวหน้า
สวัสดีค่ะ ชมพู่อารยาเอฮาเกตค่ะ สำหรับความสนใจเรื่องแฟชั่นนี่ชมก็เรียกว่ามีมาตั้งนานแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่ก่อนสมัยเข้าวงการอะไรเงี้ยค่ะก็ชอบที่จะแต่งตัวชอบ อัปเดตเทรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะดูตาม magazine เปิดดูตามเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบที่จะเอามา mix and match ให้มันเข้ากับตัวเรานะคะ ส่วนตัวแล้วชมเชื่อว่าไม่ว่าเราจะใส่อะไรก็ตามความชอบเราจะเป็นยังไงก็ตามนะคะพื้นฐานที่สำคัญที่สุดก็คงน่าจะเป็นในเรื่องของความมั่นใจในเรื่องของรูปร่างแล้วก็ผิวพรรณใช่ไหมคะถ้าเราดูแลตัวเองมาดีจากภายในผิวพรรณดีนะคะก็ใส่อะไรก็สวยจะใส่สีอะไรยังไงมันก็ขับผิวเนาะแล้วก็ถ้ารูปร่างดีเนี่ยก็จะใส่ pattern ไหนแบบไหนก็รู้สึกมั่นใจค่ะส่วนตัวชมเองแล้วนี่ก็จะชอบแบรนด์ Vita Prune Plus นะคะเพราะว่าเรียกว่าให้ความสำคัญแล้วก็พิถีพิถันตั้งแต่วัตถุดิบเลยคือจะใช้พรุนชั้นดีนะคะก็คือพรุนพันดาจองนะคะแล้วก็ยังผ่านกระบวนการ WBS จริงด้วยเรียกว่าเป็น Product ที่น่าเชื่อถือนะคะแล้วก็มั่นใจได้ในคุณภาพค่ะ ดื่มแบรนด์ Vita Prune Plus เข้มข้นทุกคืนก่อนนอนนะคะ
Pearypie Make Up Artist จากลอนดอน
เครื่องสำอางมีเป็นร้อย แต่แพรว่า แค่นี้ก็พอ
ชมพู่ Fashion Icon แถวหน้า
ชมว่าดูแลตัวเองมาดี ชุดไหนก็ลงตัว
นี่เลย แบรนด์ Vita พรุนพลัสด้วยกระบวนการแบรนด์ Double V Essence เอกสิทธิ์เฉพาะ Vita จนได้หยด Essence เข้มข้น วิตามินซีสูง มีส่วนช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจน
ดื่มทุกคืน
Vita แบรนด์ที่แฟชั่นกูรูแนะนำ